สวัสดีค่ะ ช่วงพี่ขวดเข้าครัววันนี้เรามาทำเมนูง่ายๆกันอีกแล้วนะคะ ไข่ต้มตาหวานค่ะ เมนูนี้ทำง่ายมากๆทานอร่อยสุดๆนะคะ มีน้ำปลาพริกสักถ้วยข้าวสวยร้อนๆสุดยอดเลยค่ะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ วันนี้เราใช้เป็นไข่เป็ดนะคะ ก็เลยให้ล้างทำความสะอาดซะหน่อย เพราะว่าไข่เป็ดเขาจะมีพวกโคลนพวกอะไรอยู่นะคะ วิธีการทำไข่ต้มตาหวานนะคะ จริงๆมันก็จะคือไข่ต้มยางมะตูมนี่แหละค่ะ อ่า เราก็ให้เราหาภาชนะแบบนี้นะคะ ที่มันทนความร้อน เพราะว่าเราจะต้องล็อกไข่เขาไว้นะคะ ก็คือลองดูเลยว่าจะใช้ภาชนะประมาณไหน เสร็จแล้วก็นำไข่ลงวางได้เลยค่ะ เวลาที่เราวางก็คือวางแล้วก็ให้ไข่เขาล็อกแบบที่คาดว่าเขาจะอยู่นิ่งนะคะ เวลาที่เราต้มไม่ขยับเขยื้อนไปไหนค่ะ วันนี้เราก็ต้มห้าฟองเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ก็ดูว่าเขาจะแน่นแบบนี้นะ ไม่ขยับขยับเลยนะคะ เสร็จแล้วก็ให้เราใส่น้ำลงไปได้เลยนะคะ เวลาที่เราใส่น้ำเนี่ยก็ใส่แค่ครึ่งเดียวนะคะ ครึ่งหนึ่งของไข่ก็พอค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็เปิดแก๊สได้เลยค่ะ แล้วก็นับเวลาจากที่เราเปิดแก๊สนะคะ ไปเก้านาทีค่ะ ใกล้จะครบเวลานะคะ ก็ให้เราเตรียมน้ำเปล่าแช่เย็นจัดแบบนี้รอไว้ได้เลยค่ะ ครบเวลาแล้วนะคะ ก็ปิดไฟเตรียมนำไข่ขึ้นได้เลยค่ะ ก็ให้เรานำไข่ลงแช่ในน้ำเย็นได้เลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ไข่ต้มตาหวาน ไข่ต้มตานี หรือว่าไข่ต้มยางมะตูมนะคะ เป็นเมนูที่ทำง่ายๆ แต่อร่อยมากๆ จะทานกับน้ำปลาพริก น้ำจิ้มซีฟู้ด แซ่บเวอร์ค่ะ
อย่าลืมกดติดตามช่องพี่ขวดพาเที่ยวเพื่อชมคลิปใหม่ๆกันได้นะครับ ขอบคุณครับ